ได้ยินมาว่าที่พม่าเวลาเขาซื้อของ
ครับ
เขาใช้ผ้าเย็นแทนตังทอนจริงปะ
ไม่มีตังค์ทอนลูกพี่
เออไม่มีเศษตังค์
ไม่มีเศษตังค์อย่างนี้ใช่ไหม
จริงเพราะว่าทางไทยอ่ะยังมีเหรียญบาท5 บาท10 บาทใช่ไหม
อ่า อ่า
ทอนกันง่ายอยู่ไงลูกพี่ใบย่อยอ่ะถ้าอย่างประเทศพม่าณตอนนี้แบงค์50แทบจะไม่เห็นแล้ว
เออ เออ แบงค์มันเล็กมากถูกปะ
ใช่แบงค์100เริ่มจะหายแล้ว
อ่า
แบงค์200เนี่ยยังมีอยู่ยังมีมากเยอะ
ที่พม่ามีเหรียญไหม
ไม่มีแล้ว
เออ
อุ้ย
ที่พม่าไม่มีเหรียญนะ
ไม่
ตอนแรกคิดว่าการทอนเป็นผ้าเย็นอะคือร้านค้าเม็ด
<laughs>
เม็ดคืออ้าจะได้แบบพอดีพอดีที่ซื้อมาจริงๆไม่ใช่มันมีเหตุ
ใช่สมมติอย่างน้ำดื่ม 1,500เนี่ย
ครับ
ขวดละ1,500จัด แต่ว่าเราให้ไป2,000
อ้าว
ไปดูตังแบบ
แต่ 500 ก็ไม่มีทอน
เอ้ยมันมีแค่แบงค์200แค่2ใบ
ค่ะ
อืม
สมมุตินะครับ
อืม
มันขาดอีก100เนี่ย
อืม
มันจะต้องทอน
อืม
บางทีเขาก็แบบว่าพี่ลูกอมได้ไหมอะไรแบบ
เออโอไหม
เออ
เนี้ยพี่ผ้าเย็นอะไรแบบเนี้ย
อ๋
เออ
ใช่ครับอันนี้มี
อ
อันนี้ครับถือว่าเข้าใจกัน
เข้าใจ
ครับ
ว่าโอเคมันเป็นประมาณนี้แหละ
อืมอืม
อือฮึ
อ่า
แสดงว่าเขาจะพกผ้าเย็นโอเค
ใช่
คนขาย
ใช่
คนขายทอนนะ
ทอนให้ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้า
อืม
อ๋อ
ไปทอนให้คนขาย
อ๋อ
<laughs>
ลูกค้าพี่ซื้อน้ำหน่อยโอเคไปมาเดี๋ยวผมให้ผ้าเย็น มันได้เหรอ
ไม่ใช่นะร้านค้าทอนนะร้านค้า
ร้านค้าทอนครับ
อ๋อเดี๋ยวเข้าใจผิดอ่ะ
ทอนนะครับ
คิดว่าเอาผ้าเทผ้าเย็นมาแทนเงินน่ะ
<laughs> เออ
โอ๊ย
เฮ้ย
เจ๊